โอเคครับเมื่อกี้ น่าจะหลุดไปนะ OBS นะครับ เดี๋ยวไปปราบบอสผีต่อนะ นะครับ นาวีนรอเราอยู่นะครับ ตอนที่เจอกับ ไอ ชื่ออะไรเนี่ยไอบอสไอตัวผีอะ นี่ไงมาแล้ว บาเนเต้นะครับ <laughs> ตอนนี้ผีบาเนเต้แอบอยู่ข้างหลังนะครับแต่ว่า นาวีนไม่เห็นนะครับ ถ้าเราบอกว่า อยู่ข้างหลังคุณจะตกใจไหมเนี่ยนี่ behind you แก <laughs> ตลกอ่ะมัน reaction แบบไม่มีเสียงอ่ะ มาเราช่วยกันปราบมันดีกว่า ติดต่อวินนี่ครับบอกว่าตอนนี้เจอนะครับจะทำการนะครับ eliminate นะครับตัวของโลก Mega Evolution ครับผมพร้อมแล้วอุ้ย มา นี่เขาเติมพลังให้เราก่อนด้วยนะครับ I can do it มาโฟกัสครับ น้องนาวีนจะใช้ตัวของไอ้นี่นะไอ้ตัว นักเลงกิ้งก่านะ บอสผี บอสผีที่เราใช้ธาตุมืดก็ได้นะถ้าจำไม่ผิดนะครับ เมกาบาเนเต้นะครับเจอกับน้องไอเคเราเหมือนเดิมนะครับ เคเรานี่ครบวงจรครับ เฮ้ย มันหายมันแยกร่างว่ะ ตัวจริงเหรอ ตัวปลอม ตัวจริงอยู่นี่นะครับ แยกร่างแล้ว ตัวไหนคือตัวจริงอ่ะ มันต้องมี การบ่งบอก การ evolution ครับ น่าจะง่ายขึ้นนะถ้าเราได้จัดการเจ้า สักตัวหนึ่ง เนี่ยตัวจริงเนี่ยเพราะว่าเลือดมันลดน้อย อุ้ย ต่อดำแล้วเรา อุ้ย อุ้ย น่าจะปราบได้อยู่นะครับไม่ขอแค่แบบเลี้ยงพลังไปเรื่อยๆนะ อุ้ยเราตัวแดงละจังหวะนี้เราต้องหนีก่อนนะครับ รอให้สีแดงมันหายไปก่อนนะ ไม่ฝืนนะไม่ฝืนนะเดี๋ยวตาย ตัวปลอมนะ โดนอ้วกเลยเดี๋ยวนะ อุ้ยตัวแดงแล้ววิ่งหนีก่อน เดี๋ยวขอให้หน้าจอหายดำก่อนนะครับ น่าจะไม่แพ้ละ ก็หลบอ่ะ เฮ้ยโดนเต็มเรา โอ้โหผีเยอะวะ โอ้โหตัวหน้า ตัวจริง วุ่นวายเหมือนกันนะตัวเนี้ย วุ่นวายตรงที่มันแปลงร่างไอ้สับสลับไปสับมานั่นแหละ ใช่ปะ ไม่ใช่ตัวปลอม <laughs> ตัวจริงอยู่นู่น รอเอา วายวิท ว้าว ตายยากตายเย็นจังวะ ตัวจริงมันจะมีออร่าอยู่ โอ้ปวดผิดตัว มาแล้วเนี่ย ตายเถอะ ตายเถอะนะ แต่ว่ากูยังไม่ตายเดี๋ยววิ่งให้จอดำก่อน ตายแล้ว เหนื่อยจริงๆเหนื่อยตรงระบบล็อกเป้าเลยแหละ เพราะว่ามันล็อกได้ทีละตัวแล้วมันกดล็อกแล้วมันก็ไม่เปลี่ยนนะไม่รู้ว่ามี ล็อกแล้วเปลี่ยนยังไงนะ บาเนเต้นะครับ เรียบร้อยครับ เหลือตัวเดียวละที่น้องลีดา มาแล้วซีการ์ด มาสังเกตการณ์ครับ แอลก็มานะครับ แอลมาตามดูงานเรานะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับ แล้วก็เดินเชิดๆไปนะ <laughs> อย่างไรก็ตามซีการ์ดไม่สามารถ Mega Evolution ได้ ให้เทรนเนอร์นะครับคอย support นะครับ ซีการ์ดนะครับ ซีการ์ดต้องการความ สงบนะครับ หวังว่าเป็นอย่างนั้นนะ รองเท้าเราเท่ดีนะ เหมือนแอลภาคนี้จะเป็นคนดีนะครับเขามาเหมือนแบบต้องการให้แบบเรา ช่วยเหลือนะครับซีการ์ดนะให้ ทำสำเร็จนะครับในการ ควบคุมตัวของ Mega Evolution นะ ที่มันไม่ปกตินะ แต่ตอนเป็นภาคบอสที่เป็น XY นะเขาจะปลุกพลังอาวุธโบราณนะครับเอามาเนาะเพื่อที่จะ ทำลายโลกหรือเปล่าไม่รู้นะผมจะไม่ผิดนะมันจะเอาตัวของ เซอร์นัสกับเอ้ยไม่ใช่เซอร์นัสใช่นะเซอร์ไนอัสกับตัวของ อีวอทอนะเอามาดูดพลังนะ เพื่อปลุกพลังโบราณ หรือนี่ใครเนี่ยปอยเต้ร่างพัฒนานะ เมืองเข้าได้ไม่ไอ้พวกปะไอ้นี่เข้าได้ไม่ค่อยเยอะนะ ไปปราบมาเลยดีกว่าจะได้จบไป นะ เรากดหมดไหนจ๊ะ ฝนตกนะ ไม่ใช่ไอเกมที่ฝนตก <laughs> เหมือน บอสดูจาบูจะอยู่ ข้างบนนะครับ ไอ้เมืองนี้ต้องใช้ท่าพลังจิตเดียวเลย ดูแพ้กุหลาบนะ ขึ้นยังไงอ่ะ ดูตึกนี้ มันต้องมีทางขึ้นตึกอะ มาหาทางขึ้นก่อนนะ อันนี้มี quest นะครับ เหมือน stream จะมีปัญหาเนาะ อัลฟาวีเดน มาถ้าเราจับอัลฟาวีเดนนะ <laughs> มา โอ้เวลเยอะเหมือนกันนะเราอะ เวล45นะ เรามอบอัลฟานะครับตัวของวีเดนให้กับคุณลุงไปนะ แล้วเป็นคู่หูไปนะ มันมีทางขึ้นไหมเนี่ยในเนี้ย ไม่น่ามีนะ อ๋อทางตรงนี้ มันเหมือนค้างๆแหลกๆไงไม่รู้นะ เพื่อความปลอดภัยครับ save ก่อน เดี๋ยว restream ก่อน